อยากลองขับรถได้ตอม
วิววิววิวเฮ้ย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 ใครจะตึงใครจะตึงใครจะตึงโอ้ยยางครับยางยางใคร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 สี่สี่สามสามสามเอาแล้วปันนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุระหว่างทางครับมามาเฮ้ยหาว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 หรือเปล่าหาวหรือเปล่าหาวหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้
โซ่ล้วน
โห
โซ่ล้วน
เอา เกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ปันกระซ่อรถนะ
ถ้าใส่ถนนเรียบนะไม่มีใครนั่งเธอถึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วใครใครใครเสียงโซ่ใครดังปึ๊ดปึ๊ดวะ เอาแล้วพ่อโจมาก่อนเลยครับพ่อโจมาก่อนเลยครับเอาแซงไหมจะแซงไหมใครจะแซงใครจะแซงเอาเอาเอากัดเอากัดเกิดอะไรขึ้นเอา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 เอ้ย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 เอากัดเกิดอะไรขึ้นเอากัด เอากัด
เลี้ยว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 ชนะแล้วชนะแล้ว
เอากัดเกิดอะไรขึ้น เอากัดรถเอากัดเกิดอะไรขึ้น
เก็บจากการที่มันปั่นรถไฟ เอาการชนะ
มันปั่นไม่ไป
เอาการชนะ ลงไปเดียวนึงกัน เออ
ไปไปเร็วเร็วเร็วใครใครจะชนะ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 ทุกคนเชียร์ทุกคนเชียร์เชียร์มาเชียร์หน่อยเฮ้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 ยพ่อโจมาแล้วเว้ยพ่อโจมาแล้วเว้ยเฮ้ย ปีกัดปีกัดแล้วปีกัดเอากัดแล้วเอากัดแล้วปีกัดแล้วเร็วเร็วเร็ว เอ้ยอะไรเนี่ยมันลัดไปทั่วเลย
ไปแล้วนะ
เอ้ ยใครจะชนะเอ้ย
ได้ที่สอง
ไหวไหมไหวไหม
ได้ที่สอง
พี่กัดไหวเปล่า
ไหว อุ้ยถ้าเบิ้ลอะเบิ้ลแต่ก็ยังไม่ได้หรอก
เป็นไงใช้ฝั่งเนี้ยเหรอ
หมดเลย
บอสบอส
เฮ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้โหเอ้ย ต่อเลยครับต่อเลยครับเนียนๆเลยครับไปแล้ว พี่มังเอา
ติ๊กไม่ติ๊ก
อะไรเนี่ย
นี่คือสาเหตุมองข้ามมองทาง
เฮ้ยเฮ้ย ตัวตึงอ่ะหายไปไหนอ่ะ พี่มังมีโชว์อะไรลูก
มาเดี๋ยวดิมให้ดู
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเอาดูมา
ออกนะปันปันออกปันปันออก เฮ้ยแข่งกันได้ไหมไม่ติ๊ก ยาวขนาดเนี้ย
ไม่ติ๊กแข่งกันไหม
เฮ้ยแข่งได้อะไรเอ้ยอะไรอะไรปันปันยิ่งขาน้อยอยู่ดูแลตัวเองด้วย
เมื่อกี้มันยังทำได้นะ
เน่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 ดูนี่ดูบอสนี่ เฮ้ยเอาใหม่ดิ อะไรอะ อะไรเนี่ยเอากัดลายนี้นี่เบิ้ลอย่างเดียวเลยนะเก๋าเหรอ
ไม่ได้เก่าแต่ในกระเป๋ามีก๋วยเตี๋ยว มีชาไหมขอชิมหน่อย
<laughs>
หิวข้าวจะกินข้าว
ไม่มีชามอ่ะมีแต่ตีอะไรนะไม่มีชามมีแต่ตีนะอะไรนะ
อะไรนะโทษทีครับพี่
ฮ่ายิว
ได้เวลา
เฮ้ ยเอ้ยไงนะ เอ้ย
เตรียมพร้อม ไม่เอาอ่ะกลัว หนึ่ง
อี ว้าวว้าว
โอ้ยเกี่ยวไปเกือบเลยหนึ่ง
จุดจบจุดจบของสายตึง เอ้ยโอ้ยปันก็เยี่ยมอ่ะ
สี่
ปันอะ
เกือบเกือบเกือบ
ปันอะ จุดจบของสายตึงเป็นไง
หลุดมันกันเลย
อะไรอ่ะ
มา โซ่ดูทั้งคู่เลย
ขยับมาตรงนี้
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะลูก
ขยับมาตรงนี้
เฮ้ยมานี่มานี่เอามาแปลงมันก่อนเม ทำอย่างนั้นมันจะพัง
โอ้ ย
ไหน ติ๊กดูสิ เป็นยังไงมันหลุดเข้าไปหรือ ไหนมีขี้อะไรติดไหมเนี่ยเอา เฮ้ได้แล้ว
เสียง
ไอ้ ไม่ต้องใช้เสียงมันทำให้บางคนพังเอ้ย ตึงตึงตึงเอ้ยชุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เท่เหรอ
เอาเอาเอา
พี่จะ
เอา
เรากินเท่เหรอ
กระตู
แล้วไงตึงเหรอ
สะบัดแม่ฮะ
ตึงเหรอตึงเหรอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
ขอโทษครับพี่ ไม่เป็นไรไอ้น้อง
ไม่เป็นไรนะ